You dance?
Yeah, I'm dance, but just
Funny.
<laughs> funny ใช่สนุก
Yeah,
อืม
สนุกค่ะ How long are you staying until tomorrow?
อะไรนะ
Stay until tomorrow.
Spurpy?
Stay until tomorrow. กลับวันไหน คะ
No, today and tomorrow today concert.
อ่าสองวันสองวันค่ะ
Yes ค่ะ
อะไรนะน้องสามแปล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 ให้พี่ฟังด้วย
พี่เขากลับพรุ่งนี้แล้ว
Concert.
อ๋อ
อยู่สองวัน
today
อืม today.
หนาวไหมสกลนครหนาวไหม
วันหนาวหนาวมาก
บอกแล้ว
หนาวโอ้โห night หนาวมาก
บอกหนาวไม่มีใครฟังเลย
แต่ก็หนาวอ่ะ
Come back ไม่รู้
ขุยอัน
อืม
take a shower ยัง
Take shower ยัง
อาบน้ำยัง
อะไรนะ
ขุย
อาบน้ำ
อาบน้ำยัง
อาบน้ำยัง
ใช่อาบน้ำยัง
อะไรนะไม่รู้ Teacher me
แซมมี่ translate
Shower?
here
Did you shower yet?
อ๋อไม่มี
Shower?
Take shower อ๋อ
ฮะ
take shower ไม่มี take shower
Oh,
No.
Yeah, need need off life เอ่อ life finish can go to take shower.
พี่แปลให้ขุยอันไม่อาบน้ำขุยอันออฟไลน์
Yes, I need I need life over finish go to take shower.
ขุยอันขุยอันไม่อาบน้ำหรอ
พี่คุณผิง
sorry sorry ล้อเล่นขุยอัน
อืม
หนาว
หนาว
ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
เหลียวลี่ no shower no
Why?
น้องสามแปลแปลเร็วแปลเร็ว
I need
He said
life finish go to take shower.
พี่เขาเข้าใจแล้ว shower after.
อ่า
Yeah.
I think you cool you don't take shower
No, no, no. But so cool. But take shower can hot hot take shower.
Hot shower.
อืม
อืม
อาบน้ำยากเหรอ
Hot water.
Take shower สบายสบาย
คืออะไรอ่ะ
หนูชอบอาบน้ำแบบร้อนๆเหมือนกันค่ะเข้าใจได้
เข้าใจ
เข้าใจ
I think you ไม่เข้าใจ
ใจ
ไม่รู้คงคิไม่รู้
ใจ เข้าใจรู้
จริง
รู้
จริง
เครื่องทำน้ำอุ่นมีโอ้โหทำอะไรอยู่
满叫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 喂
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
满叫อันนี้
อ๋อมันเขี้ยวอ๋อมันเขี้ยว
อ๋อ
มันเขี้ยวอ๋อ
满叫
มันเขี้ยว
น่ารักจัง Oh my god, so cute.
看他玩。
อ้าวไงต่อน้องสามไงต่อ ชวนคุยสิน้องสาม
พี่คุยไม่เป็นพี่คุยเลยหนูชวนให้พี่คุยค่ะ
เงียบ เก่งแต่รักหมด
อะไรนะ
ใจ
มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
I I listen 星河 C 宽听懂 crazy
ชิงเหออาบน้ำเหรอ
星河星河 in there.
อยู่ในห้องน้ำเหรอ อยากถามอะไรคะ
Sing tomorrow. I sing her my me sing a song because it's Grand sing Thai song ไม่ดี So no together sing a song.
Sing a song ใครใคร
อืม
sing a song ขุยอัน sing a song
Tomorrow Picon concert time. Tomorrow, um, Picon and uh, P neck together sing a song.
อื
Tomorrow.
ม
Mm.
Are you singing too?
No, I'm
No.
singer no good because always Thai song, Thai song, Thai song 宽麦迪
song ใช่นะ
Always I think always Picon Picon song.
พี่กองซ้อม
พี่ฟังเพลง
Picon song. 宽 just เข้าใจใส่ว่าสิโบทิ้งกันอ่ะใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิทำแทนกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปอันนี้ไม่ดี so ควเอ่อ if คว go to together sing a song ฮ่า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 อะไร
ใส่ว่าสิบอทิม
กันอ่ะ
ใส่ว่าสิมี
กันและกัน
ใส่ว่าสิ
ห้าแพมกัน
ใส่ว่าสิ
มีกันตลอดไป
กัน good เก่งมาก
เออ มาก
เพลงไทยเหรอคะเพลงไทยเหรอ
อ่ะ
เพลงพี่ก้อง
ไม่รู้พี่คงส่ง
อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมไม่รู้
No.
ขุยอันคุยอ่า teach me sing a song เอ่อเทียนมีมี
I don't know.
你笑得甜蜜蜜，
你笑的
你笑得
你笑的
甜蜜蜜。
甜蜜蜜
พูดเก่งมาก
甜蜜蜜你笑的甜蜜蜜啊
好像
好像
花儿，花儿，
花儿
好像花儿，
花儿甜蜜蜜
你
เทียนมีแต่ไฟไม่มี ในหัวคือน้องสามเคยฟังไหม
หนามันทำไม
เคยฟังไหมเทียนมีมีเทียนมีแต่ไฟไม่มี
甜蜜蜜，你的不卖咪，
ลบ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 
不卖
เทียนมีมี วันมอ
มีแต่ทูไม่มี
มีแต่ทูบไม่มี อุ้ยไปเอามาจากไหนอะ
สวัสดีค่ะเดินทางมาค่ะ
เทียนมีแต่ทูบไม่มีอุ้ยไปเอามาจากไหนอะ อยู่ติ๊งตองเหมือนกันนะขุยอัน
ภาษาอะไรแล้วเนี่ยพี่ภาษาอะไรแล้วตอนเนี้ย
Yeah,
ก็คือภาษาจีน ภาษาจีน
อ๋อ
แต่ว่า คือคนไทยอ่ะเหมือนเหมือนพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ฟังฟังจีนไม่ออกใช่ไหมพี่ก็จะเพี้ยนไปแบบเทียนนี้มีเทียนมีแต่ไฟไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอ๋อ甜蜜蜜甜蜜的ไฟไม่มี
อ่า correct อันนี้ถูก
เหมือนไทยมากเลยอะ
มีเพื่อน
อันนี้ถูกต้อง
พี่เปิ้ล sing sing อันนี้เพื่อน for me พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
อ๋อพี่เปิ้ลพี่
พี่เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ
อืม
เปิ้ลสอนเหรอ
พี่เปิ้ล sing เอออันนี้เพื่อน
เออ
甜蜜蜜甜蜜的ไฟไม่มี Hi พี่ลิลี่
อันนี้ภาษาไทยแล้วมั้งคะใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ภาษาไทย
อืมภาษาไทย
พี่พี่ขุยอัน did you see P Charlie yet?
อ่ะ
Did you see uh P Charlie yet?
No today no He go to
Or not yet.
อืม in Picon home sleep so
Ah.
so tired.
What time are you waking up tomorrow? ตื่นกี่โมงพรุ่งนี้คะ
Tomorrow meet tomorrow.
No, no, wake up what time tomorrow? Wake up.
Tomorrow maybe afternoon, maybe uh eleven.
Oh, so early. Usually six p m, no?
Six
ปกติ six p m.
uh maybe today 奎安 four sleep.
อ่า โอเค
Four p m
นี่ตรงเหรอ
Four p m sleep and uh, eleven
อ่า
อ๋อนอน ตีสี่
p m wake up.
เห็นปกติพี่ขุยอันชอบตื่นแบบหกโมงทุ่มหนึ่งเลยพี่คงขิง
Wake up and eating, play, go to Picon concert.
อ่า
Go to พี่ก้องคอนเสิร์ตพี่ก้อง
Mm, yes.
tomorrow dance เผื่อหน่อยนะบอกนี้ น้องสาม
Dance, dance for us, okay? We we want to go, but we couldn't go.
Today 奎安in Picon concert dance just
<laughs>
No
อะอะไรอ่ะ Not good.
คุยอันคุยอันคุยอัน no dance คุยอัน
<laughs> ไม่ได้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  so 听懂ไม่ได้ไม่ได้
ได้ ได้ no dance
ไม่ได้
ไม่สนุก no ไม่สนุก อย่างเงี้ยไม่สนุก
ไม่สนุก crazy
สนุกมาก
จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม
I stay in Bangkok for one more week because L A has fires.
อืมไม่เป็นไรค่ะ Let's อ่ะ
他们几个要过来洗澡，
为什么
因为他们那里没有热水，只有冰水。
จริง come on we are room take shower
他们几个 都都不是他一个人，
three people come on we are room take shower
呃，应该是他在载他们，因为他们没有热水，好像洗到一半没有热水。
好吧
嗯，热水，嗯。
OK OK <laughs> อันนี้จริง room take shower อันนี้ bed need go where room take shower
คืออะไรคืออะไรทั้งสาม
ไม่รู้ค่ะ
And Saitama need come on Queen room take shower because he room bed
โอเค โอเคไม่เข้าใจ
เข้าใจ ไม่เข้าใจโอ้
โอเคแต่ไม่เข้าใจอ่ะ
อืม เซมิงเข้าใจเซมิง
อุ้ย ขอบคุณครับไม่เข้าใจค่ะ One more time.
เอ่อ จิง and Saitama need come on Queen room take shower.
จิน อ๋อ อ๋อพี่จินกับพี่ชัยธรรมะมาอาบน้ำห้องพี่ขุยอันไม่ใช่ห้องเขาแต่แบบห้องโรงแรมเขามา
Need come on Queen room take shower because hair bad
อ๋อ พูดถึง why
bad bad
why take a shower ห้องขุยอัน
because bad hair room bad
อ๋อห้องเขาไม่ดี bad
อ๋อ
bad bad yes no hot น้ำ no hot น้ำ
อ๋อไม่มีฮอต
โอเคเข้าใจ
มีน้ำร้อน
yeah so cool 盖一下。
ห้องน้ำเขาเสีย
สวัสดีค่ะ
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 把你的盖一下。
เราเที่ยวมันก็สนุกเลยพี่คงขิงเราต้องไปเที่ยวบ้าง
เหมือนแบบไปเหมือนไปเที่ยวแบบเหมือนไปเที่ยวเขาเรียกว่าอะไรเป็นบ้านอะ
ไปปาร์ตี้เลยอ่ะอยากไปบ้างอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ค่ะ
See you อืม See you next time คุณ
See you.
tomorrow tomorrow you dance and
พิง Okay tomorrow Candice
font อ่ะ
Okay
yeah and font
Good good Okay
Take videos.
you know font
Okay you can go go look video อืม
โอเค
Okay.